โอ้ยเกือบลืมพูดถึงร้านนี้เลยค่ะ ชาบูเทส ไม่จำกัดเวลา เนื้อวัวนำเข้าเกรดพรีเมียมที่น่าสนใจมากคือมีน้ำจิ้มของ
ไข่
ketogenic ค่ะ อาหารของที่นี่คือไม่ใส่ผงชูรสค่ะ healthy ใส่ออร์แกนิกมาได้เลย ทุกคนน่าจะชอบตรงที่ไม่จำกัดเวลาเนี้ยแหละ ส่วนตัววีชอบตรงที่ร้านไม่ใหญ่มากจำนวนคนไม่ได้เยอะมาก และน้องพนักงานคือดูแลแบบดีอะและทุกอย่างสะอาดมากๆ คือเขาจะซีลแบบนี้ไว้หมดเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถเปิดแล้วก็ตักไปทานซึ่งจะมีทั้งที่คีบทั้งทัพพีทุกอย่างแยกให้หมดเลย แล้วดูดีทุกอย่างทำน่าทานมากๆเลยนะคะ มันดูเป็น homemade อะมันดูแบบสะอาดดูกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักเนี่ยทุกคนน้ำจิ้มเยอะมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะน้ำจิ้มของ ketogenic นะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มที่แบบมีความเป็นเต้าหู้ยี้อร่อยมากซอสพอนสึค่ะทานกับไข่แดงดิบคือรสนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มชาบูของทางร้านนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มีซีฟู้ดเป็นร้านเล็กๆที่ดูน่านั่งมากๆเลยค่ะ ของสดก็จะแช่อยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ น้องพนักงานก็จะแอบดูเราอยู่ไกลๆนะคะเผื่อมีอะไรเรียกน้องก็จะรีบวิ่งมาเลยน่ารักที่สุด ของสดทุกอย่างก็จะแพ็คในตู้เย็นแบบนี้เลยค่ะไม่จะเป็นเนื้อหมูไก่ปลาและเนื้อที่นี่เป็นเกรดพรีเมียมด้วยนะ แต่ละอย่างเขาก็จะแยกแพ็คไว้ตามสีให้เราเลือกค่ะ เอาจริง ๆ คือมีทุกอย่างมีทุกเมนูนะเลือกไม่ถูกตาลายมากๆเลยค่ะ แต่วีก็หยิบมาทานอย่างละอันเนาะอันไหนที่เขาแพ็คไว้แล้วมันแบบดูพร่องไปสักพักน้องก็จะมาเติมของค่ะ ผักนี่ต้องบอกว่ามีหลากหลายมากๆเลยนะคะแล้วทุกอย่างทำแบบสะอาดจริงๆอ่ะ นี่อันนี้อาหารทะเลค่ะ ดูหอยเชลล์สิ กุ้งเขาก็ตัวไม่เล็กนะ แล้วอันนี้คือตู้ผลไม้ค่ะ ของหวานเป็นอะไรรู้ไหมทองหยิบทองหยอดฝอยทอง แล้วก็มีเจลลี่ค่ะ คือเอาใจทุกคนจริงๆอ่ะ ต้องบอกแบบนี้ เครื่องดื่มก็มีทุกอย่าง อย่างหนึ่งคือไอศครีมค่ะ ทานอาหารเสร็จบอกน้องได้เลย มีรสชาติให้เลือก เดี๋ยวน้องตักมาให้ สิ่งนี้เชื่อว่าถูกใจสาวๆหลายคนค่ะ ผลไม้ดอง โอ้ยมีพริกเกลือให้ทุกอย่าง บ๊วยเบยมีครบ เอาจริงๆ เจอร้านนี้เข้าไปนะอิจฉาคนหัวหินเลยนะคะเนี่ยที่มีผู้ประกอบการที่แบบใส่ใจผู้บริโภคขนาดนี้ทยอยชิมน้ำจิ้มทุกอย่างเลยนะคะ นี่เป็นคีโต อันนี้จิ้มแจ่วซีฟู้ดแล้วก็เต้าหู้ยี้ร้านหนึ่งในหัวหินที่เป็นการมาครั้งแรกแล้วรู้สึกชอบแบบประทับใจเลยนะ ด้วยความว่ามันสะอาดมากๆ แล้วมันก็มีหลายอย่างให้เราได้เลือกอ่ะ ของของเขาคือคัดมาดีนะ อย่างฟักทองนี่คือดีมากเลยอะว่าเขาเลือกของดีแล้วเขาก็ใส่ใจกับคุณภาพหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะคะ อิจฉาคนหัวหินมากค่ะ สปาเกตตี้ถ้าวีจำไม่ผิดนะจะมี สอง อย่างนะคะ ก็คือโบโลเนสอันนี้กับคาโบนาร่าของทอดก็มีค่ะ ก็ดูดีอร่อยแล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือกเยอะด้วย
กรอบ
อันนี้ก็เป็นรอบแรกของเราค่ะ จากนั้นก็มีเติมบ้างอีกนิดหน่อย เพราะว่าอันนี้ก็หยิบมาเยอะจุกๆแล้วนะ น่าทานไหมมาค่ะ อยากให้มาดูเขาจัดร้านน่ารักนะ เรียบๆแต่ดูดีดูเหนือเหนือน่ารักค่ะ อันนี้ก็คือเลิศไม่จบไม่สิ้นค่ะ มีกุ้งดองอ่ะใช่ไหมกุ้งดองซีอิ๊วอะค่ะ แล้วก็แตงกวาดองด้วย คือร้านเนี้ยใช้คำว่าดี ดีมากได้เปลืองมากค่ะ ถ้าเจ้าของร้านผ่านมาเจอคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่า อยากให้คงคุณภาพอย่างนี้ต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ เพราะว่ามันดีมากๆ ถูกใจมากๆเลยค่ะ ชอบจริงๆ cheer up นะคะ สู้ๆ มีกระเทียมดองด้วยค่ะ แล้วเกี๊ยวก็คือตัวใหญ่มาก มีความนุ่ม รสชาติดีคือเต็มปากเต็มคำ นี่ก็คือกินไม่หยุดจริงๆค่ะ คือจะบอกว่าเขย่าหัวด้วยความชื่นชอบที่แบบว่าหลายรอบมากคือเออถูกใจอ่ะ นี่ไม่ได้แบบว่า <laughs> ได้อะไรกับเขานะ คือชอบจริง อยากให้มา มาเถอะ นี่จะบอกว่านั่งทานอยู่คนเดียวนะคะ เพราะจู่ๆคุณแฟนก็เจองานด่วน ต้องขี่รถออกไปข้างนอกอีกแล้วค่ะ แต่นี่ก็นั่งทานแบบปลื้มใจอยู่คนเดียวอะดูหน้าสิ <laughs> คืออะไรรู้ปะนั่งแบบว่าคุณคิดอยู่คนเดียวว่าเฮ้ยทำไมมันอร่อยอะทำไมมันรสชาติเหมือนเราไม่เคยทาน เออแล้วก็นั่งพูดคนเดียวด้วยนะ งงตัวเองมาก พอคุณแฟนมาถึงอะคือนี่อิ่มแล้วนะ เพราะว่าทานแบบสนุกอร่อยแบบหยุดไม่ได้อยู่คนเดียวอะตลกตัวเองมาก เออแต่แต่ถูกใจจริงค่ะร้านนี้
ร้านนี้คุณแฟนเป็นคนแนะนำให้มาทานนะคะ เพราะเห็นว่ามีน้ำจิ้มคีโตค่ะ
ตบท้ายด้วยเหล่าบรรดาของหวานค่ะไอศครีมที่ถ่ายไม่ทันจริงๆนะคะนี่ของหวานของเราเราก็ผลไม้ค่ะมีทุกอย่างแล้วก็มีเจลลี่ด้วยนะน่าทานมาก อันนี้อย่างก็หมดเกลี้ยงอีกแล้วอย่างที่เห็นเลยค่ะ ทุกคนก็ต้องบอกว่าถูกใจจริงๆ ใครอยู่ใกล้ก็แวะมานะคะ
ชื่อร้านชาบูเทสนะคะ ข้ามกับโรงเรียนหัวหินวิทยาคมบ่อนไก่ค่ะ มาหัวหินกินอะไรดีวิแนะนำที่นี่เลยค่ะ